โอ้สวัสดีค่ะ โอ้ยมันโถลูก มันฝรั่ง เรากำลังทำงาน
ไม่แล้วทำไมฉันต้องมาตกเป็นคอนเทนต์ของพวกเธอ
ใช่
เมื่อเราจ้างคนงาน
<laughs>
มาทำงาน เลยทำแกงกะหรี่ไก่ให้กิน
โอเค
คือคิดว่าย่าแมง
เอาอะไรก่อนนี้ก่อน
คนงานมาจากที่
พม่า
yeah
วิไม่ได้นะ มันจะเป็น ไอ้ racist นะ เหยียดนะ มาแบกอิฐแบกปูน
พ่อบอกให้เรียนสูงสูง อึ๊บ
ไปเบิ่งตอนเรียนปริญญาตรี
อันไหนหนักกว่ากัน
อันอันขาว
เดี๋ยวนะ
ไม่หมายถึงว่าแบกแล้วก็เรียนปริญญาตรีเนี่ย อันไหนหนักกว่ากัน
สาวกินเหล้าหนักสุด ตอนเรียนกินเหล้าหนักสุดชิเลย
จะให้ชิมได้ไหม
อ่า
โอ้ปวดหลัง ห่วยห่วย หนึ่งสองสาม
วู้
โอ้เดี๋ยวไว้แห้งผู้ชายสองคน
แล้ว
เอ้า ได้วะ เสร็จ
หรือบ้าน
ได้รองเท้ามาใหม่ แล้วก็คนงานคนใหม่ของบ้านวันนี้
ขอบคุณที่ขนตู้ช่วยครับ ว้าว
เป็นแมวก็จะกัดของเหมียว
อุ้ย
ไม่ถุง
กลับป่าดีไหม กลับป่า
เออเลิศ
อ้าวเล่า
สวยสวย
อุ้ยสีสวยจัง เราจะเอาหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามีเนยไหม จริงๆเขาก็ต้องใช้เนยด้วย ค่อยจะหอม เออ ถ้าเนี่ยมันครบแล้วนะไส้ปอเปี๊ยะ ผัดหอมใหญ่
ผัดใหม่
ผัด ผัดทำไม นั่นน่ะสิ มันก็ต้องใช้อ่ะ เข้าใจปะ
คือจะทำอะไรน้ำซุป
น้ำแกงกะหรี่ไง
อ๋อ
ทำน้ำแกงกะหรี่ต้องมีหอมใหญ่ มันฝรั่งแล้วก็แครอทหรือใครอยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้
อันนี้
ใส่ไป มันฝรั่ง เยอะมาก เยอะเกินไป เฮ้ยหอมมากเลย แค่นี้ก็หอมแล้ว แล้วก็เราไม่ต้องใส่หมดหรอกเนาะเพราะมันเยอะไป
ได้ได้
เนาะ แล้วก็แครอทเนาะ
เอ
เพื่อเพิ่มสีสันนิดหน่อย แครอทแครอทโอเค อ่ะน้ำเปล่าลงไป พอท่วมแค่นี้
อันนี้คือคนงานเมื่อสักครู่ ที่เขาได้มาฝากท้องกับเรานะครับ
ฝากท้อง <laughs> ไม่นะ ไม่ใช่สูตินารีเหรอ
ใครเป็นพ่อเด็ก พูดมา
ไม่
ใครเป็นพ่อเด็ก
หนูเป็นพ่อเด็ก
ใครเป็นพ่อเด็
พาเมียมา
ก กระบวนการนี้คือ
ชุบไข่ หมู เราหั่นให้มันไม่ต้องหนามาก เพราะว่าถ้ามันหนามากเวลาไปทอดแล้วมันจะข้างในมันจะไม่ค่อยสุก ก็ชิ้นพอดีพอดี แล้วก็ทุบๆทุบหน่อยทุบหมูนะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยให้มันมีรสชาติ แค่นั้นแหละ ใส่สามเกลือด้วยก็ได้ ใส่สามเกลือด้วย คนไทยอะเนาะ
สามเกลอคืออะไร
คือ ผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยโขลกรวมกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี มันมีอะไรนะ แบบสำเร็จแล้วอะเป็นผงๆมันไม่ต้องยุ่งยาก ชิ้นที่สองโอเค
เอ
มันต้องผัดพร้อมกันกับหอมใหญ่ แต่คราวนี้เราลืม ลืมใส่เนื้อสัตว์ลง อันนี้ใช้เป็นสันคอ น่าจะสันคอสไลด์ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ยเออลืม มันก็เลยจะไม่หอม จริงๆมันต้องใส่พร้อม ผัดกับหอมใหญ่อะ ลืมมากๆเลยค่ะ
เออไม่เป็นไร ยังไง
อร่อยเหมือนเดิม
ยังไงเราก็อร่อย
ใส่หมดไหมเรา แต่มันจะเยอะ
เออ
พอก่อน พอละ
โอเค
แต่เหลือแค่นี้อีกแล้วเห็นไหม ทีเนี้ยคิดว่าจะได้เปลี่ยนหม้อ
ทำไมอ่ะมันเยอะเกินหรอ
ใช่ อะ ใส่หมดเลย เอาหม้อ เอาหม้อส้มๆให้หน่อยค่ะ
ตอนแรกคิดว่ามันสิพอติ
ใช่ ตอนแรกอยากทำใส่หม้อเนี้ยดูสวยงาม พอได้ที่สักหน่อยแล้วเราจะใส่ก้อนแกงกะหรี่ลงไป อันนี้ใส่กี่ก้อนดีสองก้อนเนาะสองก้อน ว้าว อุ้ย อู้กลิ่นหอมมาก ลองสองก้อนก่อน โอ้ แข็งอยู่นะ อ่ะ ใส่ลงไปเลยครึ่งหนึ่ง
อ่าใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นน้ำสีดำๆใช่ไหม
ใช่ ก็ตุ๋นไปสักพักมันก็จะเหนียวข้นขึ้น ตอนช่วงใส่ก้อนแกงกะหรี่เราต้องคนบ่อยๆ คนไม่ให้มันติด ให้มันละลายเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้ สักครู่หนึ่งแล้วก็มาดูก็คือมันจะเป็นข้นๆ เหนียวๆเนาะเห็นนะ มันยังเป็นก้อนๆอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องคนให้มันละลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปดูมาเขาบอกว่าถ้าอยากให้มันเข้มข้นให้ใส่ผงโกโก้ด้วย เราจะลองไหม
อืม ไม่รู้แล้วแต่
มีนะผงโกโก้ แล้วก็ถ้าอยากให้มันเผ็ด เผ็ดขึ้นมาหน่อยให้ใส่พริกเกาหลีพริกญี่ปุ่นลงไป
อ๋อเออ
ซึ่งเราก็มีอีก นี่ไงละลายแล้วมันจะเป็นสีสี feel เนี้ย
เออลองดูก็ได้นะกินมะเขือนยาดองสูตรเย็นไป
ผงโกโก้หรือพริก
ใส่ทั้งสองเลย
โอ้โห เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนเนาะ
โอเค
เดี๋ยวตอนเนี้ยใส่ผงโกโก้เนาะ
เออ
โอเค เอาไม่มีช้อน สักหน่อยสักหน่อยเขาบอกว่าเพื่อความเข้มข้น อ่ะ ประมาณนี้
อืม
โอเค อู้หอมมากเลย
ได้ยัง
ยังไม่ได้ เดี๋ยวรอสักหน่อย มันกำลังจะข้นขึ้น
อ๋อ
ทำซุปมิโซะไหม
ได้ดีมาก
โอเค ทำเลยไหม
ทำเลย
โอ้
โอ้คือแล้วตัวนี้คือแล้วคือแล้ว
น
เหมือนแกงีกะหรี่ไก่
่ มันต้องชิมเพราะว่าอันเคยกินอยู่ใช่ไหม อ่ะ ลองชิมดู มืดจัง
อืมก็ประมาณนี้แหละ
เป็นยังไง หรอ
ใช่กินกินเหมือนเป็นเป็นยายาจังน้อยนะว่าค่อยมาแต่ก็กินนะแต่เหมือนไปกินที่ไหนมันหวานกว่านี้
อ้าวเหรอ
แต่อันนี้แหละดีแหละไม่ต้องหวานไม่ชอบหวาน
อ่ะ ชิมอีกรอบนะคะ
อืมคือแล้ว
ดีไหม
ดีดี
ได้เนาะ
ใช่เลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม เพราะว่าเราใส่ผงโกโก้
เออ ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาพริกไหม พริกญี่ปุ่น พริกเกาหลี
พริกก็ใส่อยู่ใส่พริกเข้าไป
อ่ะ โอเคเดี๋ยว
มันก็สิคืออันคืออย่างวะคิดบ่ออกคือกัน <laughs> อย่างมันเลี่ยนโอเค
<laughs> อ่ะ ดูสิอ่ะ
<laughs>
อันนี้เพิ่มผงโกโก้เข้าไป งงงง
มันก็เหมือนนะ <laughs> มันก็เหมือนแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่เหมือนมันอะ
อ่ามันมันใส่มันมันฝรั่งยัง
ใส่แล้ว
รู้สึกว่าอยากได้มันกว่านี้ แต่มันก็เหมือนแล้วนะ
อยากได้มันความมัน
ใช่
ความเหนียวข้นหรือเปล่า
มันเออ
ความเหนียวข้นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้องอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันกำลังมันกำลังเซตตัวเอง
เอออะไรอย่างนั้นอะ แต่มันเค็มแล้วนะ
อ่ะเค็มแล้ว
อืม
อืมหวานไหม
ดีแล้ว พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอมันเซตตัวเองรอให้มันเดือดมันก็จะข้นขึ้น
โอเค ใช่มันมัน
ทำยังไงให้แกงกะหรี่มันวะเนี่ย
มันมันอ่ะมัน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 อ่ะแบบมันอ่ะ
นี่ไงมันมันอยู่ในนี้แล้ว
เออให้มันมันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอมันเซตตัวก่อนทำไมนะ
ว้าวอย่างว่าบอกว่ารู้เรื่อง
อันนี้จะทำมิโซะ
ใช่หม้อนี้เราจะทำซุปมิโซะต่อ ไม่เยอะเนาะเพราะว่ามันทำง่ายๆมันสวยแล้ว
ไม่ต้องเยอะ
เอา
เมื่อกี้มันไม่ได้เปิดไฟ
เอา
อันนี้ต้องรอน้ำเดือดก่อน
เอาเหรอ
อย่าเพิ่ง
จะให้มันมันได้ไงวะ ใส่มันบด
ใช่
ดูดีดูดี
มันก็
มีสกุล
จึ้งแล้ว
จึงจิตจึงใจไม่ถ้าสมมติฉันอยากได้ความมันฉันก็แค่กินมันเข้าไป
ใช่แต่ตอนนี้แก๊สจะหมด <laughs> แก๊สจะหมด
เอา โอ้ย
เอาแล้วปิดทำไม
ชีวิต
ไม่ได้ปิดไม่ได้ทำอะไรกับมันหมุนเพิ่มขึ้นเฉยๆ
แก๊สไปแล้ว
นั่นใช้แก๊สเล็ก
หายไปแล้ว
แก๊สไปแล้ว
โอเค
ยกแก๊สอีกแล้วจ้า
แก๊สหมดอีก คลิปเมื่อกี้เราก็เปลี่ยนแก๊ส
ก็คือ หลังจากนี้ทุกทุกคลิปก็คือต้องเปลี่ยนแก๊ส
<laughs>
เดี๋ยวเป็นคลิปแบบไปเที่ยวก็ต้องเอาแก๊สไปด้วย
ไปไปไป
เปลี่ยนแก๊ส ไว้ฝั่งนี้แหละขี้เกียจ
โอเค
มิโซะ
เราลืมซื้อเต้าหู้เราก็จะใส่แค่สาหร่าย สาหร่ายก็ไม่แช่น้ำเอาลงไปเลย ตัวช่วย ยังไม่แกะเลย
มันคืออะไรอ่ะ
ซุปมิโซะ
อ๋อก็คือใส่เข้าไปมันจะเป็นมิโซะเหรอ
ใส่เข้าไปก็เป็นมิโซะเลย
งั้นเราเรียกว่าเราทำไม่ได้แล้ว
อ๋อนี่ไงเราทำเองนะนี่
<laughs> เรียกว่าเราเอามาละลายน้ำ
มาดู
<laughs> เอาเหรอ
ไง
เฮ้ยไอ้อย่างวะเนี่ย เออก็เป็นมิโซะจริงๆ
ใช่ ขาดเต้าหู้
ไม่เป็นไร
อืม ยาโยอิ
เอ้าเออ มิโซะอีหลี
เสร็จแล้วแค่นี้
<laughs> เอาละลายน้ำจบ
ปิดไฟทงคตสึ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 คือหมูทอดนะคะ เราต้องใช้ไฟกลาง มีวิธีสังเกตไหมว่าไฟกลางเป็นแบบไหน
นี่คือไฟ
แรง
บลูอะ <laughs>
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอน้ำมันร้อน
โอเค
แป๊บนึง เช็คไฟก่อนกลัวมันไม่สุก
ฟุบ
น่าจะได้ถึงสามชิ้นเนาะ กระทะนี้ เมื่อกี้น้ำมันร้อนเกิน
อ๋อ
ปัญหาของการทอดทงคัตสึคือ กลัวข้างในมันไม่สุก ข้างนอกมันไหม้ มันจะต้องควบคุมไฟ ให้ได้ ไฟกลาง พอดี แต่ว่าสวยอยู่นะ
อืม
โอเค
ได้ยัง
ได้แล้ว สามชิ้นแรก
เอ้ยสีสวยนะ
สวยงาม
สีสวยนะ อู้อู้
หอมด้วย
อู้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 
อ่ะ เย็น
แกงกะหรี่ทงคัตสึ
อืม
ตกใจ
อร่อย
กับหมูทอดเนี่ย หมูทอดเฉย
ไม่ใช่ ข้าวกับแกงสิ อร่อยนะ อืม ยอดเยี่ยม
เล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
very good.